สวัสดีครับ แม่แอบไปซื้อกระทงมาเซอร์ไพรส์พี่องศากับน้องไออุ่น พี่องศาอยากลอยกระทงแต่ว่าไปกันไม่ได้ เพราะฝนมันตก เลยซื้อมา ลอยกันหลังบ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่องศาจะดีใจไหม พี่องศารอพี่องศารอพี่องศาเปิดประตู พี่องศาครับเปิดประตูให้แม่หน่อย เร็ว แม่รออยู่ เอ๋ เอ้ย <laughs> ดีใจปะดีใจปะ ฮะดีใจปะ โอ้
ให้แม่ดิให้แม่ให้แม่ไปลอยกันเลยไปแล้วก็จะไปกินข้าวต่อ
ไปลอยไม่ได้
อ๋อไปลอยกระทงลอยกระทงไปไปไป
เดี๋ยวมืด
ไป พี่องศาน้องไออุ่นสวัสดีครับสรุปว่าไปลอยหลังบ้านไม่ได้น้ำมันลึกแล้วก็มืดพี่องศาจะลอยตรงไหนนะวันเนี้ย ลอยตรงไหน นะโอ้ยกะละมัง กะละมังกะละมัง ลอยในกะละมังเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะไออุ่นยา
อืมอย่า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 
ไปแช็ค
อ่าอ่า
ฮะ อ่าจุดแล้วจุดแล้ว อ่าอธิษฐานด้วยครับอธิษฐานด้วยครับขอขมานะขอขมาแม่น้ำ
อืม อืมอืม อืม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 
ขอพา
เฮ้ย อ่าอ่าไอ้อุ่นจับจับมือพี่สาจับมือจับมือจับมือ
อ่ะ อ่ะ จับมือจับมือลูกจับมือจับมืออ่า
อ่าโอเค
อธิษฐานยัง
อื
องศาขอขมา
ม มาแม่คงคานะ
แม่พระแม่คงคา
อ่านั่งลงนั่งลงพี่สาร้องไห้นั่ง
ขอให้องศาและไออุ่นอยู่อย่าง ร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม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  อ่าอุ่นจับมือจับมือพี่องศาจับมือพี่องศา
เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
จับมือดิจับมือนี่มือนี่ โอเค
อ้าว
อ่าอ่าพี่สาลอย
อ้าวลอยลอยกระทง <laughs> ลอยล้อยกระทงลอยกระทง
โอ ยถูกครับด้วย
แล้ว โอ้ย
ลอยกระทง
อืมลอยกระทงลอยกระทง
นี่เอาเหรียญเหรียญใส่ด้วยเหรียญเหรียญใส่อุ่นอ่ะอ่ะ
ยายายา อ๋ อ
ไอโอนอย่าเอามือจุ่ม โอ้ยเดี๋ยวผมไม่อ่ะ
ใส่ใส่
นี่เอาเหรียญเหรียญใส่นี่ใส่ใส่ในกระทง
<laughs>
นี่เขาเหรียญใส่ในกระทงนี้นี่อ่าอุ่นใส่
เอ้ยอุ่น
เออเออใส่ดิเอ้า เขาใส่ในกระทง พอแล้วโอเคเก่งเลยค่ะปล่อยปล่อย
อ่า
เฮ้ย เขาให้ใส่ในกระทง อืมอยาอยา อ่ะอุ่นนะนี่นี่ อ่ะพี่สาวคนละอันนะนี่ใส่ในกระทงใส่ในกระทง
เย้
เดี๋ยวก็ผมไม่ปล่อยเลยปล่อยโอเค
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วลอยนะกระทง
เฮ้ยเพิ่งองศาเพิ่งเดี๋ยวพ่อจะหาที่
<laughs> อันนี้กระทงของพี่องศาและน้องไออุ่น ไม่มีที่ลอยฝนตกเราก็ลอยในกระมัง เนาะ อย่ายกนะ <laughs> พอแล้วครับพอแล้วครับ เอาพี่องศา bye bye ก่อนแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปเข้านอนกันแล้วใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวเอาไปใส่คลองเลย
ใช่ไหมครับ